สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวที่กำลังเป็นกระแสกัน บุกรวบอดีตนายกเทศมนตรีคาห้องส้วมข้อหาทุจริตซื้อรถส้วมเคลื่อนที่ มูลค่าความเสียหายกว่า เก้าแสน จนมุมคาห้องน้ำปั๊มน้ำมัน สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสาโรจน์ พึงรำพันเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เปิดเผยว่า สำนักงานปปช.ภาคหนึ่งลงพื้นที่สืบสวนติดตามจับกุม นางสายใจ สงวนนามสกุล อดีตนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ นางสายใจผู้ถูกกล่าวหามีพฤติการกระทำความผิดขณะดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด ได้อนุมัติจัดซื้อรถสุขาเคลื่อนที่ขนาดสี่ห้องจำนวนหนึ่งคัน โดยได้ลงนามในคำสั่งเทศบาลเมืองเขายอดที่ เจ็ดแปดสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการจัดซื้อรถสุขาเคลื่อนที่ ลงนามในประกาศสอบราคาเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลงนามในสัญญาซื้อขายเลขที่ หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับห้างหุ้นส่วนจำกัดกปิติการโยธา และในฎีกาเบิกจ่ายเงินให้กับผู้ขายซึ่งดำเนินการดังกล่าวไม่เป็นไปตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกำหนดไว้เป็นเหตุให้เทศบาลเมืองเขาสามยอด ได้รับความเสียหายจำนวน เก้าแสนสองหมื่นห้าพันสี่สิบสี่จุดหกเจ็ด บาท ปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดทางอาญาและส่งสำนวนให้สำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณา ต่อมาสำนักงานอัยการสูงสุดโดยสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคหนึ่งได้พิจารณาสั่งฟ้องคดีอาญาและนัดหมายให้ผู้ถูกกล่าวหาไปรายงานตัวเพื่อฟ้องคดี แต่ผู้ถูกกล่าวหาไม่ไปพบตามกำหนดนัดหมาย ไม่สามารถติดต่อผู้ถูกกล่าวหาได้จึงน่าเชื่อว่าจะมีพฤติการหลบหนี ต่อมาสืบทราบว่าผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี จึงลงพื้นที่ติดตามจนทราบว่าผู้ถูกกล่าวหาใช้รถยนต์เดินทางออกจากบ้านพักอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามรถคันดังกล่าวจนมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบผู้ถูกกล่าวหากำลังออกจากรถยนต์จึงได้เข้าแสดงตนและหมายจับให้ทราบ แต่ผู้ถูกกล่าวหาได้วิ่งหนีเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำปั๊ม เจ้าพนักงานจึงได้ประสานตำรวจท้องที่สนธิกำลังปฏิบัติการ เมื่อตำรวจมาถึงสถานที่เกิดเหตุจึงเรียกผู้ถูกกล่าวหาให้ออกมาจากห้องน้ำ จากนั้นได้แจ้งให้ผู้ถูกกล่าวหาทราบว่าต้องถูกจับกุม ก่อนนำตัวไปทำบันทึกจับกุมที่สภ.พระนครศรีอยุธยาและควบคุมตัวผู้ถูกกล่าวหาส่งพนักงานอัยการต่อไป ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ